สวัสดีครับ วันนี้ผมคนอีสานมาเที่ยวทางภาคเหนือนะครับ จะพาพี่น้องมา พิพิธภัณฑ์ชาวเขาบ้าน บ้านม้งนะครับ ดอยปุยนะครับ เราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไร ก็จะมีเครื่องใช้นะครับของชาวม้ง ที่เขามาเก็บไว้นะครับ เป็นเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นกลอง ก็ดูไปด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ก่อน มีเต่าด้วย อืม อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับครกของทางชาวอีสานบ้านเรานะครับ เป็นครกตำข้าว อืม อันนี้ก็เป็นประชากรชาวเขาในประเทศไทยนะครับ ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็จะมีพวกอีก้อ พวกถิ่น กะเหรี่ยง ขมุ มูเซอร์ ลีซอ ลัว มงหรือแมว เย้า
นี่ไงแต่งชุดถ่ายรูปพวกนี้ นี่ของเก่าเขา